โอเคนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนายเน็กวันนี้นะครับจะมาเล่นตัวของยีน่านะใน rank Overlord 41 ดาวนั่นเอง ก็มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ ก็ยีน่าเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้เล่นลงช่องมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็วันนี้เนี่ยเราชนเลนเป็นตัวของชาร์ลอตนั่นเอง มาดูครับว่ายีน่าของผมเนี่ยมันจะสู้ชาร์ลอตหนึ่งในฮีโร่ที่มาแรงในช่วงนี้นะ ก็ชาร์ลอตเนี่ยแทบไม่แพ้ตัวอะไรเลยนะครับ แพ้ไม่ชอบแค่ตัวของฟอร์เรนแค่นั้นเลย ก็ผมว่ายีน่าเนี่ยน่าจะพอสู้ได้นะ <laughs> สู้ชาร์ลอตได้ก็มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ
Even I have things I'm not good at.
ก็ เกมนี้เนี่ยเราเป็นฝั่งเราเป็นลิงฟาร์มนะ
Like
ฝั่งตรงข้ามเป็นเอเลนดอร์ด้วยนะ
being a baby.
ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับทีม โอเคเขามาเคลียร์ก่อนเลยนะโอเคผมก็อัพ skill 2มานะ แล้วก็ทำการเคลียร์ creep
I will lead my members towards the light.
ทำการ ตีไปครับ ไม่มีอะไรมาก
It's my wish and duty.
ต้นเกม เขาไม่ได้ creep 1ตัวนะครับ ผมทำการมาไอ้นี่นะฟีดนิดนึง โอเค เรามาตีตัวของปูนะ โอเค เหมือนเขาจะตีตัวของนกฮูกนะครับ ก็เราก็อยากได้เหมือนกันนกฮูกอะแล้วเขาจะมา passive ครับผม แต่ว่าผมไม่ได้เล็งเขาผมเล็งนกไว้นะ ก็ skill 2เก็บนกไปนะครับ ก็ตัวของชาร์ลอตเนี่ยเขาจะเล่นกับ passive นะ เท่าที่ผมดูนะ เวลาแบบเขามี passive อะเขาพยายามจะแบบ skill ใส่เราถ้าคนเล่นเป็นๆหน่อยนะ
Strength and hope to the whole universe.
ส่วนผม ยังไม่ได้หัดเลยนะชาร์ลอตโอเค อยากเล่นนกฮูกตัวนี้แต่ว่ามันเข้าพุ่มไปแล้วนะ น่าจะไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไร ลิงเวล4นะครับ ลิงจบล่างแบบนี้ก็น่าจะเล่นได้หรือเปล่า ก็เลือดเราน้อยแบบนี้เขาก็ต้องหิวบ้างแล้วนี่ผมก็เดินล่อๆนะครับแล้ว ลิงเข้ามาทุบไปที่ตัวของชาร์ลอตผม ulti มาพอดีก็ skill 2ไปเก็บตัวของชาร์ลอตไปได้นะ ก็เมื่อกี้ลิงทุบ wave พอดีครับผมเลเวล4นะทำการเตะชาร์ลอตไปได้นะครับ ชาร์ลอตเวล3นะเมื่อกี้ดูเหมือนมังกรจะมีประเด็นนะผู้เล่นฝั่งเราทำการเสียชีวิตนะ ผมมี flicker นะครับ จะไปเล่นกันกับเพื่อนสักหน่อย จังหวะนี้ดูเหมือนอีลินจะแหลมหรือเปล่า flicker เข้าไปที่อีลินครับ skill 2เตะไปเก็บตัวอีลินมาได้นะ โอเคเป็น flick นะครับทำให้ผมได้ kill ไปดูเหมือนทูเลนเราจะไป solo queue หรือเปล่านะ โอเค จังหวะนี้ตัวของลัมเบอร์เหมือนจะหลุดเดี่ยวหรือเปล่าครับ ผมทำการ skill 2ไปแต่ว่าตอนนี้เหมือนเน็ตจะไหลครับผม <laughs> โอ้โห warp จัด โอเค ช่วงต้นเกมเก็บฝั่งศัตรูไปถึง4ตัวนะ แล้วชาร์ลอตไปเก็บตัวของทูเลนแล้วก็แก๊กเก็บชาร์ลอตคืนมาได้นะ ก็โอเคเลยนะครับ เกมนี้ ฝั่งเราเก็บฝั่งตรงข้ามไป5ตัวนะครับในช่วง3นาทีแรก โอเค เอลินดอร์ตรงนี้เราเล่นกับเอลินดอร์ไม่ได้มากครับ ไม่มี flick นะ โอเคก็มาเก็บตัวเล็กสักนิดนึงนะครับก็ไปเคลียร์ creep กลางครับข้างบนเหมือนจะมีประเด็นเยอะๆเลยนะครับ อีเลนดอร์เหมือนจะจบบนด้วยนะเกมนี้เราก็สบายหน่อยนะครับ
I will lead my members towards the light.
เราช นะเลนตัวของชาร์ลอตแล้วก็ไม่มีฝั่งตรงข้ามมาเติมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ชาร์ลอตเขาเลี้ยง stack เหมือนจะมาเล่นครับผมก็ skill 2ไป combo ไปครับแล้วก็เตะ กดตีธรรมดาทันทียังไงจังหวะนี้ กด skill ไปครับผมเก็บตัวของชาร์ลอตไปได้นะ เราก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ ขนาดเราแบบเตะเขาตั้งนานนะเนี่ยชาร์ลอตแรงมากนะครับแทบไม่แพ้ตัวอะไรเลย สาเหตุที่ผมไม่หัดก็คือผมไม่มี skin นี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านกันก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาใหม่ โอเคครับก็หลังจากที่ เราไปรีเลือดเสร็จแล้วผมก็จะมาดักตรงกลางนะครับเผื่อไอเลนดอร์เขาจะเดินมาตรงกลางอะไรงี้เพราะว่า creep กลางเข้าไง แต่ว่าเหมือนจะ ไม่มานะ
I have things
เอเลนดอร์ไปไหนเนี่ยผมก็ทูเลนเข้าเดินมากลางผมก็เดินมาล่างเลยนะโอเคเอเลนดอร์เขาอยู่ล่างนะครับ แล้วเราเดินมาทางนี้ด้วย ก็จ้าเอเลยทีเดียวน่าจะเข้าเลนไม่ได้นะครับ โอเคก็ ไม่เป็นไรครับ เสียป้อมไปแต่ยังไม่เสียชีวิต
Wave will bring
ถือว่าปล่อยป้อมนี้ไปนะเพราะว่าเลนบนเหมือนจะได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอเคแกคีบไปครับรวยๆจังหวะนี้ ลิงฝั่งเราก็มีตังพอสมควรนะ โอเคชาร์ลอตโผล่พอดีผมก็จะมาดักชาร์ลอตนิดนึงนะ โอเคจังหวะนี้ผมก็ใส่ไปที่ตัวของชาร์ลอตเลยนะครับ flicker ไปติดหินนิดนึงนะครับชาร์ลอตเขาก็ flick ออกเหมือนกันแล้วลิงมาเติมพอดีก็ น่าจะได้หรือเปล่าลิงจังหวะนี้ทุบไป ก็เก็บชาร์ลอตมาได้นะครับ จังหวะนี้ลิงอยู่ล่างพอดีนะ ชาร์ลอตนี่ตายเยอะแล้วนะครับ น่าถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามน่าจะพิมพ์แล้วมั้งเนี่ย โอเคผมก็จะ warp นิดนึงนะครับไปตรงกลาง เหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าครับฝั่งตรงข้ามน่าจะอยู่ตัวของมังกรนะ และโดนมังกรตีแบบนี้ผมก็ combo ไปครับ เอรันดอร์กดแข็งนะแล้วจังหวะนี้ผมจะรอดหรือไม่ครับ เกือบตาย โอเคทูเลนเก็บตัวของเอรันดอร์มาได้นะ เมื่อกี้ผมยังแบบ skill สวนด้วยนะ <laughs> โอเคก็ถือว่าเก็บเรนดอร์มาได้นะก็ผมจะไปเคลียร์ล่างนะครับ
I will lead my members towards the light.
ตรงกลาง เหมือนจะมีด้วยแต่ว่าขอไปเล่นข้างล่าง สักนิดนึงนะ
And duty.
โอเค ก็เหมือนเขาจะไม่เดินมานะตัวของชาร์ลอตผมก็รอนิดนึงเมื่อกี้ ก็ ไปเคลียร์ล่างไปเคลียร์กลางนะผม ไม่มีอะไรครับชาร์ลอตเขาอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงปูนะ โอเคครับก็ทำการเคลียร์ wave ไปครับผมไม่มีอะไรมาก แก๊กเดินมาแล้ว มาให้เขา skill เฉย แล้วแก๊กดึงไปไม่โดนใครจังหวะนี้แก๊กดูดไปครับผมก็ skill หนึ่งเขาไปกด ulti เก็บตัวของลัมเบอร์มาได้นะครับถือว่าได้ kill ไปโอเคครับก็จะทำการสลับมาเลนบนนะครับเพราะว่า เลนบนเขาแตกแล้วนะครับ โอเคผมก็มาเคลียร์ creep ครับผมไม่มีอะไรมากจังหวะนี้คิวทรงคิว2ไปตรงกลางมีประเด็นครับชาลอตเก็บตัวของทูเลนไปได้ โอเคก็ ดูเหมือนชาลอตจะโดนแก๊กดึงนะ ผมก็ทำการเดินเข้าไปครับ flicker ครับ โอเคแล้วยังไง skill 2ของชาลอตนี่มันแบบ cooldown โคตรไวนะครับ บวกกับที่เขาแบบออกรองเท้านิยมออกรองเท้าแล้ว cooldown ด้วยนะจังหวะนี้เสีย flick ไปนะครับไม่เป็นไรเขาก็ flick เหมือนกันนะ <laughs> แล้วเหมือนลิงจะดักอยู่พุ่มขวามือพอดีก็ทำตัวล่อๆก่อนนะครับให้ลิงเขาทุบไปแล้วลิงเข้าไปทุบครับเก็บตัวของอิกกี้ไม่ได้นะ อิกกี้ flicker ออกไปครับ จังหวะนี้ไม่ได้อะไรครับผมโดนสะกิดอีลินนิดนึงก็เกือบตายนะเมื่อกี้ที่จริงผมควรจะออก ทอยด้วยนะเกมนี้แต่ว่าเกมเรานำนะครับเกมนี้ ออก damage ล้วนเลย ใช่เปล่าเนี่ยยิงออกทอยมาก็คุ้มค่าครับเกมนี้ แล้วข้างล่างเหมือนจะ โดนตัวของชาร์ลอตเก็บไปครับสลับตัวของแวน โอเคผมก็ทำการไปดักนะครับเผื่อเขาจะเดินมาตรงนี้นะชาร์ลอต แล้วเขาเดินมาจริงครับผมก็ทำการ skill หนึ่งเข้าไปแล้วก็ combo เตะไปที่ตัวของชาร์ลอตนะครับชาร์ลอตเหมือนจะกดดาบวิกครับผมเมื่อกี้ผมทำการ skill combo ไปเก็บตัวของชาร์ลอตมาได้นะครับ เมื่อกี้เขากดตัวของดาบ เดอร์มิเนเชอร์นะครับเนี่ยไอ้ดาบปักที่ผมมีอยู่เนี่ย เตะไม่เข้าเลยนะเมื่อกี้โอเคก็ ทำการเคลียร์ wave ล่างนะครับชาร์ลอตนี่เขาน่าจะ เขาไม่เข็ดเลยนะผมคิดว่าเขาน่าจะเข็ดนะแต่เขาไม่เข็ดนะเดินแบบ เข้ามาในพุ่มแบบไม่กลัวอะไรเลยโอเคผมก็ทำการเก็บป้อมล่างไปนะเกมนี้ดูเหมือนทูเลนจะไปเก็บตัวของเอเลนดอร์มาได้นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยบอกเลยว่าเสียเปรียบจัดๆนะครับมาตายทีละตัว2ตัวนะโอเคจังหวะนี้ผมเคลียร์ wave ล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ มาดัก ตรง blue นะครับเผื่อจะได้สักตัว2ตัวนะ โอเคตอนนี้มีอีลินอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ชาร์ลอต โอเคผมก็ skill หนึ่ง combo ไปครับแล้วก็เตะไปครับเก็บตรงชาร์ลอตไปได้นะครับชาร์ลอตนี่ <laughs> โดนเราดักทั้งเกมเลยนะครับในเกมนี้ก็เพื่อนไปเล่นด้านบนแล้วนะครับตรงกลาง wave เข้าผมก็จะมาเคลียร์ตรงกลางครับผม ก็เคลียร์ตรงกลางได้ก็ทำการมาเอาป้อมกลางกันต่อเลยนะครับ โอเค ก็ ป่าฝั่งตรงข้ามตอนนี้กลายเป็นของเขากลายเป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็เก็บป้อม tier 2ไปได้นะครับ แล้วก็ทำการเคลียร์ wave นิดนึงนะครับ โอเคก็ จะกลับไปเอาตัวของ Dark Slayer นั่นเองนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรครับเอา Dark ครับผมฝั่งเราเนี่ยเสียไปแค่ป้อมล่างป้อมเดียวนะครับ เกมนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ น่าจะชนะนะ เอรันดอร์โผล่บนแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะ ไปเล่นข้างล่างนะครับ ไปดักนิดนึงแล้วกัน เผื่อจะได้สักตัวนะ แล้วมาแล้วไง ตัวเดิมของเรา โอเคผมก็ combo ไปที่ตัวของชาร์ลอตเหมือนเดิมนะ แล้วก็เก็บชาร์ลอตมาได้นะครับ ชาร์ลอตเขาไม่เปลี่ยนรองเท้าด้วยนะถ้าแบบ เขาเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีอาจจะสวนผมได้นะอันนี้เขาใช้แบบ รองเท้าลด cooldown ยาวๆเลยนะครับ คือถ้าแบบเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีอาจจะ skill 2ได้อะไรอย่างนี้ สำหรับตัวชาร์ลอตนะ ข้างบนเล่นได้หรือเปล่าจังหวะนี้ผมดูอยู่นะ โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรต่อนะครับ โอเค Vanguard เข้าครับ ดูเชิงจังหวะนี้ แก๊กดึงหรือเปล่าไม่มี
Even I have things I'm not good at.
โอเคมี
Like
Vanguard อีกหนึ่งตัวครับ
being a
แก๊กจะดึงหรือเปล่าจังหวะนี้ หาจังหวะไม่ได้ครับ โอเคไม่มีอะไร ตอนนี้ creep ล่างเข้านะครับ ก็จะมาทำการเอา creep ล่างต่อเลยนะ เอา creep ล่างเลย เอาป้อมล่างก็
Wave will bring
โอเค
hope to the whole
เพื่อนตั้งถอยแล้วก็ถอยนะ แก๊กเขา low นะ ฝั่งเราก็ เลือดน้อยทุกคนเลยนะครับ ก็ทำการกลับบ้านไปรีเลือดกันดีกว่านะครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้ครับรีเลือดเสร็จครับ เหมือนตรงกลางจะมีประเด็นนะครับ แก๊กไปดึงตัวของลัมเบอร์มาได้นะครับ โอเค จังหวะนี้ลัมเบอร์จะรอดหรือไม่นะ แล้วเขา Earth Splitter ใส่นะครับ แต่ว่าไม่รอดนะ ฝั่งเรามากัน 5 ตัวเลยนะครับ ลุมตัวของลัมเบอร์ตัวเดียว โอเคครับ ก็มาเคลียร์ creep บนนะ แล้วก็จะขึ้นบ้านครับจังหวะนี้เพื่อเอาดาวนี้ของเรา
I will lead my members.
creep เข้าแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือ 3 ตัวนะ
It's my wish and duty.
โอเคก็ ตีป้อมก่อนเลยจังหวะนี้ โอเค ป้อมบนก็ creep เข้าเหมือนกัน ผมก็มาตีป้อมบนเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ creep บนเข้าผมก็จะเข้าไปเล่นก่อนนะครับ แต่ว่า flicker ไม่โดนใครเลยนะ จังหวะนี้ดูเชิงครับ แล้วแวนตีป้อมแตกเลยนะครับ ก็ ชนะไปได้นะครับในเกมนี้ การขึ้นบ้านแบบ ชนะแบบงงๆนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเขาไม่สู้เลยเมื่อกี้ โอเคก็ชนะไปนะครับในเกมนี้เป็นยีน่านะครับ ดาวที่ 40 41 นั่นเองนะ ก็เป็นเกมที่เจอกับชาร์ลอตนั่นเองนะครับ เราดักชาร์ลอตได้ เยอะนะเกมนี้ ชาร์ลอตเขาประมาทด้วยนะ เขาไม่ออกรองเท้ากันซีซีนะเกมนี้ เขาจะลำสุดไงเขาแบบเน้นลำเน้นผิวนะครับ ก็จัดไป7ตัวเลยนะชาลอต โอเคครับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะ ฝั่งเราเล่นดีด้วยนะครับตัวของลิงเจอเอเลนดอร์นะครับเอเลนดอร์เล่นยากด้วยนะเกมนี้โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะก็วันนี้ผมนายเน็กก็ขอกราบสวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม